โอเค
สวัสดีครับ
แซ่บ
วันนี้ว่าทำหมูกระทะครับไอ้ปลาหมึกดูครับ ดู
ออกไปไหมครับ
ดูห้องน้ำครับ
แซ่บ
ไม่เอา โอเค thank you bye bye เล่นเกมมันจะไม่ได้ฉีดนะ นี่ตีตี
เอามาข้ามอีกไหม
ตีแล้วไหม
ตายแล้วครับ
ขนมอีกแล้วกรอบมันมาใส่
โอเคจะใส่
ขอ sugar ไหม
เอาหมูกรอบเอา อีกไหม
I need water.
โอเค
เอา
Dad you
ครับ ไหนหมูกระทะยังไม่ทำหมูกระทะเลย
ใช้อยากหาขอน้ำไหม ใส่หมูกระทะนี้
ไหนทำหมูกระทะดิ
อร่อยมากเลย
ไหน
ไปไหนไปไหน
กรอบเอาคำเดียวพี่
เอ้ย
<laughs>
ไปไหน
กรอบกรอบเอาอีก
ไปวูดิ้งไปไหน พิซซ่า
เอามาใส่หมูกระทะได้แล้ว
เจอแล้วพิซซ่า
กรอบนะ
แต่ดูนะ
ครับ
ดูครับ
Very good
Hey, give me a sugar.
ฮะ
Sugar.
What did you want?
กรอบกรอบมาอีกนะ
Watermelon.
What?
กรอบ กรอบมาคำก่อนลูก
ฉันตามนะเย่
กรอบเอากรอบกรอบ
จานจานจาน
พี่กรอบมาเอาอีกจะคำไหม
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
โอ้อิ่มแล้ว กรอบเอา
ไหนหมูกระทะเสร็จยังครับ
พี่น้องก็อิ่ม
จะไม่เชยฉันต้มก่อน
อันนี้ปลาหมึกยังไม่เสร็จ
ไหนทำไมอยู่ไม่หันหน้ามาทางกล้องอ่ะก็อยู่ทำหมูกระทะอยู่ปะ อยู่หันหน้ามาทางกล้องสิ
จะทำหมูกระทะกัน หมูกระทะอร่อยมากเลย
อืม อ
เหรอ
อืร่อยเทพแซ่บ
ม
โอ้
แซ่บๆเลยอ่ะ
แซ่บแซ่บด้วย
อีกก็ใส่น้ำปลาจู
ปลาหมึกแซ่บ
ด
อืม
แล้วก็ต้ม
เชฟทำอะไรเหรอเชฟ
ทำพี่ว่าทำปลาหมึกต้องทำอะไรครับ
ทำหมูกระทะ
ไหนหมูกระทะเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
ตอนไหนจะได้กิน
เดี๋ยวพี่พอเอาไฟให้
ไหนพี่พอขอไฟให้น้องหน่อยน้องจะทำหมูกระทะ
พี่กะเพราครับ พี่กะเพราครับ
ไหนปลาหมึกมันสุกยัง
น้องขอไฟหน่อย
ยังไม่สุก
น้องจะทำหมูกระทะเอาไฟให้น้องหน่อย
ทำไม่เสร็จก่อน
เนี่ยมันใส่ชูก้าอยู่
พายุทะพี่พาทำกระปูให้หน่อย
หมูกระทะลง เอาให้มัน
หมูกรอบทำเหมือนซอมบี้เลยอ่ะ
อะไร
หมูกรอบทำเหมือนซอมบี้เลย
มึงก่อนมามี่พูดซอมบี้มึงก่อนมามี่พูดมึงก่อนเป็นซอมบี้อะ
มามี่พูดเป็นซอมบี้ มามี่พูดซอมบี้มูกับลา
หมูกระทะเสร็จยังปลาหมึกสุกยังฉัน hungry แล้ว
ออกไปเลยแรป ดูเสร็จแล้วไหมมันตาไหม้แล้ว
เดี๋ยวนะ
ทำไมยูรู้ว่ามันจะไหม้
อ้าวก็เขาต้มปลาหมึกอยู่
มันตาไฟไหม้แล้ว
พอจะใช้อะไรมาปิดไหม โอเค ต่อไปต้องปิดครับ ไฟไม่ดี เอาไป น้อง น้อง เอ้ย สกอต ไฟไม่ติดแล้ว
โอเค finish หมูกระทะไหม้แล้ว
ยาย
หมูกระทะไหม้ยัง
ยังไม่ไหม้พี่พอเอาไฟไปแล้ว
อ่าเหรอ
ใช่
แล้วมันสุกไหม
ยังไม่ชุงมันจะฉีดหน้าหมูแฟมันจะหนีบมือหมูกรอบ
เหรอ
ใช่แฟมันจะกระโดด
เหรอแล้วได้หิวแล้วอะทำยังไงดี
ใช่ เอาของไฟได้ไหม
ไฟไม่ดี
โอ้ no โอเค
หนูก็ไปต้มสิ
โอเคฉันต้มให้แดด
ไฟไม่ดีก่อน
อยู่ต้มปลาหมึกให้มอมี่ฉันจะต้มแครบให้เดดี้
โอเค
พอแล้วไปให้น้อง
เอาจานมา
มันสุกแล้ว
เอาจานมาก่อนฉันจะใช้
สุกแล้ว
นี่ครับสวยมากไหม
Beautiful
เอาไฟออก ไป
very good
เอาไปเลยฉันเสร็จแล้ว โอเค
เอาไปชูเกอร์
ไฟ ชูเกอร์อยู่นี่ ก็ใส่ชูเกอร์ปิ แล้วก็ปิดปีเลย
แล้วกินไหม วิรู้ว่าแม่กินใครด้วย
ยังไม่เสร็จอีกเหรอเชฟ
เค้กกำลังเปิดอยู่อ่ะ ปะโถ
เร็วๆเชฟฉันหิวแล้ว
โอเคอย่าเชฟทำให้นะ
โอเค โอเค ready ready เชฟ hungry แล้วเร็วๆเร็วๆฉัน hungry แล้วเชฟ มาเอามาได้แล้วมา เสร็จยังฉันจะกินแล้ว
ยังไม่เสร็จเลย
โอ้ยทำไมอยู่ทำนานจังเลยอ่ะ ลูกค้าหนีหมดแล้ว
เอาไฟมาหน่อย พี่ว่าจะทำแครปไม่อย่าพึ่งนะ
เอาเร็วๆฉันจะกินแล้วฉัน hungry แล้ว
เสร็จแล้ว
โอเคมาใส่จานมาให้ฉันเร็ว
ขอบคุณครับ เอาอย่าพึ่ง
ๆโอเค ขอช้อนส้อมด้วยขอ fork กับ spoon ด้วย
ให้มอมี่
ไหนบอกจะให้ daddy อ่ะ
ให้ daddy ก่อน
อ้าวเดี๋ยวฉันให้มอมี่แล้ว
ให้ daddy ก่อน น้องให้ daddy เลย
มาให้มอมี่
แล้วแดนหิวข้าวอ่ะ
เอาไปครับ
Thank you หน่อย
อ๋อ thank you มันมีอะไรบ้าง
ม
ไหน present ดิ
ีเครป มีพิซซ่าแล้วก็มีครีม
มีครีมด้วย โอเค thank you
และกินกันและกินหน่อย
โอเค
ต้องใช้ช้อนแบบนี้ ต้องหยิบแบบนี้
โอเค
อยู่ทำ
thank you ฉันอิ่มแล้ว บ๊ายบาย
กินกับตากิน